มีรายงานข่าวเกี่ยวกับความเคลื่อนไหวของพระพุทธอิสระนะคะที่สำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดิน วันนี้หลวงปู่พุทธอิสระเจ้าอาวาสวัดอ้อน้อยกำแพงแสนนครปฐมได้เข้าไปยื่นหนังสือต่อผู้ตรวจการแผ่นดิน ผ่านนายรักเกชาแช่ฉายเลขาธิการสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดิน ขอให้ตรวจสอบกรณีอัยการมีคำสั่งถอนฟ้องคดีพระธรรมชโยเมื่อปี 2549 โดยพระพุทธอิสระบอกว่าคดีนี้พนักงานอัยการชุดแรกมีคำสั่งฟ้องพระธรรมชโยในข้อหาเป็นเจ้าพนักงานเบียดบังเอาทรัพย์สินไปเป็นของตนโดยทุจริตแต่เมื่อศาลจะมีคำพิพากษาธรรมชโยได้โอนทรัพย์สินทั้งหมดคืนให้กับวัดพระธรรมกายซึ่งเวลานั้นได้เปลี่ยนรัฐบาลเป็นของพันตำรวจโททักษิณชินวัตรขณะที่นายพัชระยุติธรรมธำรงอัยการสูงสุดในเวลานั้นกลับมีคำสั่งถอนฟ้องคดีดังกล่าวพนักงานอัยการไม่ยอมถอนฟ้องพัชระจึงสั่งให้พนักงานอัยการชุดใหม่ดำเนินการจึงวันนี้ค่ะอยากให้ผู้ตรวจการแผ่นดินใช้อำนาจในการเรียกสำนวนหลักฐานมาพิจารณาว่าคำสั่งฟ้องของอัยการชุดแรกมีเหตุผลอย่างไรและการถอนฟ้องในชุดที่2มีเหตุผลอย่างไรค่ะนะคะหลวงปู่พุทธอิสระบอกว่าหลังจากนี้จะไปกองปราบเพราะว่าขณะนี้มหาเถรสมาคมถือกฎหมายใหญ่กว่าพระธรรมวินัยทั้งที่ในความจริงหลวงปู่บอกว่าพระธรรมวินัยใหญ่กว่าทุกสิ่งเพราะเป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้าบัญญัตินะคะแล้วก็บอกว่าหากพระที่ประชุมมส.จะเอาพระธรรมวินัยเป็นใหญ่พระธรรมชโยผิดพุทธอิสระก็จะจบแต่ถ้าเอาธรรมกายเป็นใหญ่จะเป็นหนังเรื่องยาวเป็นมหากาพย์และจะได้มีการจัดสังฆทานชุดใหญ่ให้กับมส.แต่ถ้าการประชุมมส.ไม่มีการนำเรื่องดังกล่าวเข้าถือว่าเป็นเจ้าหน้าที่เพิกถอนปฏิบัติค่ะ วันนี้หลวงปู่พุทธอิสระก็ไปกองปราบแล้วก็เพื่อไปแจ้งความให้ดำเนินคดีกับพระพรหมโมลีผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดปากน้ำภาษีเจริญพระพรหมเมธีกรรมการและโฆษกมหาเถรสมาคมและสมชายสุราชาตรีโฆษกสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติกรณี 20 กุมภาพันธ์พระพรหมเมธีและนายสมชายแถลงข่าวว่าในที่ประชุมมหาเถรสมาคมมีมติให้พระธรรมชโยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายไม่ต้องอาบัติปาราชิกโดยอ้างมติของพนักงานอัยการที่ไม่ส่งฟ้องพระธรรมชโยและเมื่อภายหลังเข้าไปสอบถามพระพรหมโมลีก็ยืนยันตามที่แถลงข่าวไปฟังเสียงพระพุทธอิสระค่ะ
หลังจากมีเรื่องมีราวมหาเถรก็มากลับลำว่าไม่ได้มีการประชุมเพราะฉะนั้นวันที่ 20 เวลาบ่ายเศษกรรมการมหาเถรสมาคมกับโฆษกสำนักพุทธ ออกมานั่งตั้งโต๊ะแถลงข่าวว่ามีการประชุมและลงมติไปแล้ว ทุกคนทราบดีในประเทศไทยแล้วฉันก็ไปรับคำยืนยันจากท่านพระพรหมโมลีวัดปากน้ำซึ่งเป็นกรรมการมหาเถรสมาคมก็ยืนยันว่ามีการลงมติไปแล้ว ว่าไม่เอาผิดธรรมชโย แต่ธรรมชโยไม่ผิดเพราะว่ามีเจตนาได้คืนทรัพย์สินไปหมดแล้วแล้วก็ด้วยอาศัยคำสั่งของอัยการคดีเลยยุติเพราะสั่งไม่ฟ้อง เหล่านี้มีหลักฐานทั้งเอกสารทั้งเทปเสียงพร้อมเสร็จ แต่เมื่อมหาเถรสมาคมมากราบลำบอกว่าไม่มีมติไม่ได้ลงมติเลยเนี่ยงานนี้มันก็ต้องมีคนต้องรับผิดชอบ ก็เลยมาร้องทุกข์กล่าวโทษกับบุคคลทั้ง3ท่านซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐทั้งหมด ว่าต้องมีส่วนรับผิดชอบหรือออกมาแสดงความรับผิดชอบอะไรบ้างไม่ใช่เงียบหายไป แล้วก็ทำให้มหาเถรกลายเป็นที่น่ารังเกียจของสังคม ลาสิกขาได้ข้อยุติไหมก็น่าจะได้ข้อยุตินะเพราะว่าแต่ลาสิกขาโดยธรรมดาเนี่ยมันจะกลับมาบวชใหม่ได้แต่ลาสิกขาเพราะรับ กฎนิหกรรมรับ อาบัติปาราชิกเนี่ย จึงจะถือว่าได้ข้อยุติ แต่ถ้าลาสิกขาไปเฉยๆเนี่ยเดี๋ยวก็กลับมาบวชใหม่อย่างนั้นไม่ได้ข้อยุติ แต่ถ้าลาสิกขาเพราะว่ารับผิดตามหลักกฎนิหกรรมตามหลักพระธรรมวินัยอย่างนั้นจึงจะได้ข้อยุติที่จริงแล้วไม่ต้องลาสิกขาเขาปลอมบวชอยู่ทุกวันนี้เดี๋ยวจะมีเรื่องเล่นต่อไปว่า ธรรมชโยฝืนพระลิขิตพระสังฆราชแล้วปลอมบวชอยู่แล้วใครเป็นคนไปแต่งตั้งให้เขาขอพระราชทานยศเป็นพระเทพมหามุนี ซึ่งจะต้องออกมารับผิดชอบเดี๋ยวรอดูมติก่อน